อ่าอันนี้จับหน้าหนูแน่นอนเลย
ยิ้มดีดิจัก
<laughs>
เราจะซื้อในหลังไม่จะเด่นไปดินมากเดี๋ยวละเดี๋ยวดิงดิงเดี๋ยวดิงดิงเนี่ยเดี๋ยวสงกรานต์พ่อเข้าพาเข้ามาในบ้านนี่เลย เนอะ
ยิ้มเก่งเหรอ
มันยิ้มดีไงตอนบ่หายเลยเลย บ่หายเลย
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆเลย
ยิ้มสวย
ยิ้มสวยๆเลย ดูดิดูกล้องดูกล้องนี่นี่เห็นละ ดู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 
แตะแตะ เจอ
วันนี้ละคนจะหายน้ำลูกอ่ะเออวันนี้ละคนจะหายน้ำลูกอ่ะ
ไปไปสอง ลงมาแล้ว
เดี๋ยวก็มาอีกนะ เดี๋ยวคนก็จะมาหาหนูอีก หาถ่ายพี่ไอ้ด้วยแต่พี่ไอ้น้อยใจ
พี่ไอ้น้อย
นี่
เออ
จบหล่อเลย
จะคิดถึงน้องไหมเนี่ย
ถึงน้องไหมหอมน้องหน่อยแล้วหอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อย
ไปกรุงเทพคิดถึงน้องไหมเนี่ย
ไอ้อย่าไปจับน้อง หอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อยน้องก่อนพี่ไอ้โอ้ย
หอมไอ้
หัวไปเลย
ไอ้มาหอมน้องหอมเลย
หอมก่อนพี่ไอ้เลยเอาเอาอย่าดึงดึงดึงจุ๊บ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 น้องหน่อย
ของใส่ไหนก็ได้
ได้
บันทึกไว้เห็นปะ
บันทึกบันทึก
เอาเออ
เออ เออ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปดึงของพี่ เอารองเท้ามาให้น้อง
เออเอาจะไปสั่นเขาทำไม เอด้า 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 โอ้น้ำลายไหล
โอ้ยน้ำลายหยุด
น้ำท่าไหมน้องไป นะ
เขาไปหามุกเลยเห็นหาเครื่องให้
เอ๊ะ
ไอ้
พูดน่ะ
ไอ้เล่นกับน้องหน่อยไอ้
เฮ้ยนี่ถ่ายวิดีโอค่ะเต้นเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
เต้นเต้น
เต้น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 
อยู่อยู่อยู่
เอ้ย โอ้ท่าเต้น
เลยเลย
น้องพี่ไอ้
คอ
น้องพี่ไอ้น้องไปไหน
มานี่
น้องจะไปหาเนี่ย
ถ่ายพร้อมด้วย
ใช่นั่นก็มีเลยเดี๋ยวเอาเลยจริง
โอเค